ชาติปีทุกขาชราปีทุกขาพยาธิปีทุกขามรณะปีทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปีทุกขาอปปิเยหิสปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิสังนาลาปฏิตัปปีทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาดุขาอีดังโคปนภิกขเวดุขสมุทัยโยอริยสัจจังโลกแปลว่าหมู่สัตว์ พ้องอยู่เป็นนิด โลกแปลว่าหมู่สัตว์ทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งทั้งสัตว์มนุษย์บวกกันให้ชื่อว่าโลก โลกแปลว่าร้อนเพราะฉะนั้นจะสรุปแล้วนี่ ตัวทุกข์นี่สรุปแล้วของดีวิเศษที่สุดประโยคแรกใครก็ตามที่พวกเราจะมาปฏิบัติทำจะโผล่หน้าขึ้นมาให้เราดูประโยคแรกก็คือทุกข์ให้มันเกิดมามากๆเมื่อมันเกิดมามากๆจนไปถึงขั้นถึงขีดแดงพอดี จนหาที่ปองที่บางไม่ได้เมื่อมันขึ้นที่นี่เลยมันกลัวตายกิเลสไม่กลัวตายเมื่อกิเลสไม่กลัวตายเรา เราก็มาจับเอาเอาทุกข์เนี่ยเป็นอาวุธเข้าไปต่อสู้กับกิเลสเมื่อพอกิเลส มันหลบไปมันมันหายดีทุกข์มันก็หายไปด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหลือแต่ดวงจิตดวงใจเหลือแต่ดวงรู้เพราะฉะนั้นน่ะดวงรู้นี่คือดวงจิตดวงใจของพวกเราเนี่ยไม่ ตัวรู้ผู้นี้เจ็บไม่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เป็น แก่ไม่เป็นเฒ่าแก่ไม่เป็นนั่นแก่ไม่เป็นเพราะอะไรเนี่ยเพราะมันเพราะเพราะมันมีรูปมันมีร่างจะเอาอะไรมาแตกจะเอาอะไรมาดับนั่นตัวตัวผู้รู้ดับไม่เป็นเนี่ย ไม่เป็นมีแต่มาหลงมาเกิดถ้ามาเกิดกัน เนี่ยพอมาเกิดปุ๊บเข้าไปตั้งต้นแต่เข้าไป เข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดาพระพุทธเจ้าท่านว่า ชาติปีทุกขาชราปีทุกขาพยาธิปีทุกขามรณะปีทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปีทุกขาอปปิเยหิสปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิสังนาลาปฏิตปีทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอีดังโคปนภิกขเวดุขสมุทัยโยอริยสัจจังมันเป็นตัวสมุทัยศาสตร์พวกเขาเกิดมันนั่นแหละตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเมื่อพวกเรามาเกิดเข้าเข้าไปตั้งอยู่ในครรภ์มารดานี่ แรกแรก แรกแรกไม่มีอะไรร่างกายตนตัวไม่มีมีแต่ดวงจิตดวงใจเข้าไปเข้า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 ไปตั้งครรภ์ ในครรภ์มารดาเพราะฉะนั้นหลวงปู่ยังเทียบว่าดวงจิตดวงใจ เทียบกับตัวพยัญชนะคือตัวกอไก่ตัวเดียวที่นี่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมได้มาจากบิดามารดาเนี่ยเทียบกับตัวตัวตัวสระสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู อ๋อตั้งตัวกอไก่ขึ้นเอาเอาสระมาผสมเนี่ยเอาธาตุมาผสมเนี่ยกอไก่กับกออากะกออากากออีกิกออีกีกออือคือกออือคือกออูกูกออูกู พอมาถึงกูเนี่ยเป็นตนเป็นตัวขึ้นมาเนี่ย กูกับมึงเนี่ยพากันสร้างโลกที่นี่กูคือใครกูก็คือบุรุษผู้ชายมึงก็คือผู้หญิงกูก็พูดคือผู้หญิงมึงก็คือผู้ชายเนี่ยกูก็คือสัตว์ตัวผู้มึงก็คือสัตว์ตัวเมียสี่ตัวนี่พากันมาสร้างโลกนี่สร้างแล้วได้อะไรเกิดมาที่นี่ได้ก้อนทุกข์มาได้ก้อนเจ็บก้อนปวดมาเมื่อมันแตกตายทำลายขันธ์ลงไปนั่นน่ะเสียอกเสียใจน้ำตาไหลเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าตั้งแต่ร้องให้ตามกัน ตามกันน้ำตาถ้ามันไม่แห้งมากกว่าน้ำมหาสมุทรทะเลมากไหมมาก ยังจะเกิดอีกไปไปข้างหน้าก็จะร้องไห้อีกไปข้างหน้าอีกเพราะฉะนั้นจะว่ามัน มันมันมัน มันเสียดายตายอยาก ดินน้ำไฟลมนี่แหละที่นี่ทุกตัวทุกนี่ตัวสำคัญที่สุดเป็นของดีอันพิเศษของพระอริยเจ้าและของพวกเราด้วยถ้าพวกเราเห็นเพราะฉะนั้น ให้ดูให้ไม่เห็นมากๆไม่ได้หาทางหนี คำที่ว่าหาทางหนีหาอย่างไรสมมติว่ามันปวดแขนปวดแขนมากๆหาที่ปงที่วางไม่ได้ก็ถามหนังลองดูหนัง มึงปวดไหม ถ้าหนังไม่ให้คำตอบก็ถามเนื้อเนื้อไม่ให้คำตอบถามเอ็นเอ็นไม่ให้คำตอบถามกระดูกกระดูกไม่ถามกระดูกก็ไม่ตอบกำหนดเข้าไปใครรู้ว่ามันเจ็บใครรู้มันขยับเข้าไปเมื่อเขาไปเมื่อเขาไปถึงความจริงแล้วมันไม่มี อยู่อยู่ในดวงจิตก็ไม่มีอยู่ในกายก็ไม่มีสุดท้ายก็สรุปแล้วก็เลยตัวเวทนาความสุขความทุกข์ความเจ็บปวดเลยกลายเป็นตัวอุบาทไม่เป็นตนเป็นตัวเกิดแล้วมันกระดับของมันมันไม่มันไม่เที่ยงมันมันจีรัง มันไม่จีรังยั่งยืนไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเราท่านถึงว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดมันเป็นทุกข์สิ่งนั้นมันไม่ใช่ตน ทำความเข้าใจให้มันดีๆตรงนี้ ทุกข์แล้วมันไม่ใช่แล้วให้ครับให้ทำความเข้าใจตนของตนจริงๆมันจะไม่มีอะไรอยู่ในนั้น ที่มันทุกข์ก็เพราะมันหลงเข้าไปยึดเฉยๆนั่นสรุปแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าพวกเราทั้งหลายแหล่นี่ถ้าอยากพ้นทุกข์ให้วางสุขในโลกอยากพ้นโศกให้เศร้าโศกาให้วางสุขในรักสุขทุกนี้ของมีประจำโลกมนุษย์เศร้าโศกเพราะสุขทุกทั้งสองเมื่อละโศกละทุกข์ได้เหมือนใจปองไม่เศร้าหมองขุ่นมัวชั่วนิรันดร์นั่นเห็นบ่เพราะฉะนั้นละอย่าลืมศีลตัวเองนั่นแหละของดีที่สุดคือศีลของดีที่สุดก็คือจิตใจอย่ามองข้ามตนเองเพชรนิลจินดาพวกควายพวกของของหลอกของหลวงต่างหากดีที่สุดคือศีลเมื่อมันเป็นศีลจริงๆอันนั้นละของดีพิเศษในโลกของดีแท้ๆคือจิตใจของพวกเรา คือศีลศีล เพราะฉะนั้นศีลที่ฉะนั้นเราศีลอันใดที่เนี่ยศีลอันใดสมาธิอันนั้นสมาธิอันใดปัญญาอันนั้นปัญญาอันใดวิมุตติอันนั้นวิมุตติก็คือความหลุดพ้นพ้นไปจากที่ไหนพ้นไปจากที่เดิมนี่ละพ้นไปจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากเครื่องสัมผัสพ้นจากรูปจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่พวกเราพากันปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานพระนิพพานก็คือนิพพิทานิพพิทาก็คือความเบื่อเบื่อไหมเบื่อรูปไหมเบื่อรูปเบื่อเสียงเบื่อกลิ่นเบื่อรสไหมเบื่อรูปร่างกายตนเองไหมเบื่อ ร่างกายบุคคลอื่นสัตว์อื่นไหมถ้ามันเบื่อมันก็คือมันเบื่อถ้ามันไม่เบื่อมันก็คือคือมันไม่เบื่อถ้ามันเบื่อมันก็เบื่อหน่ายคลายความกำหนัดเมื่อมันคลายความกำหนัดจิตก็พ้นจิตก็เป็นเป็นเอกเทศตรงที่เมื่อพอท่านมาปฏิบัติทำให้จิตใจมาเต็มเมื่อมันเต็มแล้วที่นี่จะอยากเป็นอะไรจะอยากได้จะอยากมีอะไรจะอยากเป็นอะไรอีกจะอยากได้อะไรอีกของดีที่สุดก็คือดวงจิตดวงใจ นั่นเราเอวังก็มีด้วยประการศนี <laughs>